ช่วงสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะคะ ก็จะมีหลายคนมากเลยที่ถามเนะมาเนาะว่าเขาเนี่ยกินสมุนไพรเยอะมากเลย เพราะว่ามีหลายๆข้อมูลบอกว่ากินแล้วมันจะไปทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรง แล้วเขากินเยอะมันจะส่งผลให้ภูมิแพ้หรือว่าภูมิมันจะเพี้ยนไหม มาฟังคำตอบในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่มันมีปัญหาเนาะมันจะมีอยู่3แบบ3ระบบ ระบบแรกก็คือภูมิคุ้มกันต่ำ คนที่มีระบบภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยก็จะมีปัญหาคนที่เป็นโรคมะเร็ง ภูมิคุ้มกันต่ำก็คือระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องอะค่ะ คือภูมิคุ้มกันไม่เพียงพอไม่สามารถที่จะไปจัดการเชื้อมะเร็งได้ อันนี้เขาเรียกว่าร่างกายขาดสารอาหาร เพราะว่าภูมิคุ้มกันต่ำเนาะ อีกอันนึงก็คือภูมิคุ้มกันไวเกิน ภูมิคุ้มกันไวเกิน พวกนี้ก็จะมีปัญหาแบบภูมิแพ้ น้ำมูกไหล ผื่น คัน ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีปัญหานี้กับอีกอันนึง ภูมิคุ้มกันเพี้ยน ภูมิเพี้ยนเนี่ยนะคะ ผิดเพี้ยนเนี่ย ภูมิคุ้มกันผิดเพี้ยนเนี่ยมันจะไปทำลายตับเนาะ ทำลายตับ ทำลายไต ทำลายภูมิ ทำลายกระดูกข้อต่างๆ พวกนี้จะเป็นกลุ่มของพวกรูมาตอยด์ SLE ทีนี้คนที่ถามเนะมาเนะไม่แน่ใจว่าอยู่ในกลุ่มไหนหรืออาจจะไม่ได้ป่วยอยู่ แต่ว่ากังวลใจไปเองนะคะ ซึ่งเนะจะให้ทำความเข้าใจระบบของร่างกายสักนิดนึงนะ ว่าจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยจะมีปัญหา จากภูมิเพี้ยนได้ยังไง เพราะคำถามถามมาว่ากินสมุนไพรเยอะๆภูมิมันจะเพี้ยนไหมเนาะ เพราะอย่างแรกถ้าภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าความบกพร่องในการขาดสารอาหารแบบนี้นะคะ ทีนี้ ภูมิเพี้ยนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเนี่ยจะบอกแบบนี้นะคะ โดยระบบของร่างกายเนี่ย 100% ของร่างกาย มีเซลล์ของร่างกายอยู่ 10% อีก 90% คือมันจะมีจุลินทรีย์ แบคทีเรีย เชื้อไวรัส มันจะมีทั้งตัวดีและตัวไม่ดี อันนี้จะแบ่งไปว่าจุลินทรีย์ดีและจุลินทรีย์ไม่ดี ซึ่งคำว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันหมายรวมถึงเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้ออะไรต่างๆที่อยู่ในระบบร่างกายของเราเนาะ เหมือนสิงสาราสัตว์นะคะ เขาจึงมีการพูดว่าถ้าเราให้อาหารที่ดี พวกจุลินทรีย์ตัวที่ดีเนี่ยก็จะอารมณ์ดีก็จะผลิตสารที่ดีให้เรา ส่วนถ้าเกิดเราให้อาหารที่ไม่ดี พวกจุลินทรีย์ไม่ดีก็จะเป็นสัตว์ดุร้าย นึกถึงภาพ สมมติเราเลี้ยงหมาเนาะ แล้วเราแหย่ให้เขาอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการอารมณ์เสียเนี่ย สมมุติให้เขากินน้ำตาลเยอะๆ ให้เขากินอาหารแปรรูป อาหารเม็ด อาหารไส้กรอก อาหารแปรรูปอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็แหย่ให้เขาอารมณ์เสียเนี่ย ภูมิมันก็จะผิดเพี้ยน นึกถึงเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดอารมณ์เราเนี่ยก็วิตกกังวลตลอดเวลา มันก็จะเกิดปัญหาทำให้ระบบ ภายในร่างกายของเรามีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ภูมิจะเพี้ยนได้มันมีปัจจัยหลากหลาย ซึ่งปัจจัยเรื่องของจิตเนี่ยสำคัญมากที่สุด เพราะจิตมันคือทั้งหมดของระบบของร่างกาย ที่แนะนำเรื่องของภาวะจิตใจมาพูด เนื่องจากเราจะสังเกตเห็นคนทั่วๆไปที่เขากินอาหารไม่ได้เคร่งครัดเป๊ะแบบพวกเรานะคะ คำว่าแบบพวกเราคือว่ากินผักกินพืชเป๊ะ น้ำตาลไม่กินอาหารแปรรูปไม่กิน แบบว่าระวังอาหารมากแต่ระบบภูมิต้านทานยังแบบกวัดแกว่งไปมา บางทีมันอยู่ที่ใจค่ะ คนทั่วไปที่เขามีระบบจิตใจที่ผ่อนคลาย แจ่มใส ร่าเริง ไร้กังวล เขาก็ไม่เป็นโรคกันนะ ซึ่งมันมีหลายคนมากเลยที่ไปตรวจร่างกายแล้วพร่องไปหมดเลยค่ะ แต่ ดันไม่เป็นโรค เพราะคนนี้อารมณ์ดีมาก เพราะฉะนั้นอารมณ์มันคือทั้งหมดของชีวิตเราทั้งร่างกายนะคะ แต่เพื่อความไม่ประมาท การที่เรากิน สารสกัดนะ หรือว่าเรากินสมุนไพรกินพืชเนี่ยจะบอกก่อนว่าการกินพืชกินผักเนี่ยจะมากเกินไปไหม มันต้องดูสภาพร่างกายของเรา ถ้าเรากินแล้วมันรู้สึกสมดุล มันรู้สึกเบา รู้สึกสบาย มันก็พอดีกับตัวเรา เพราะห้องแลบ ของแต่ละคนต่างกัน อย่างถ้าจะให้มากินผักแบบนี้อย่างเงี้ย บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะไป แต่อย่างจะให้เนกินผักน้อย มันก็น้อยไปสำหรับเน เพราะเนเป็นคนที่ชินกับการกินผักเหมือนผักดิบอย่างเงี้ย เนกินแล้วเนไม่ใช่ท้องอืด เนจะรู้สึกผ่อนคลายเนาะ หรือกินถั่วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยมันโล่งสบาย แล้วบางทีกินผักไม่พอเนี่ยก็กินผักแคปซูลอย่างเงี้ย คือเนเป็นคนที่แนวนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องไปสังเกตร่างกายตัวเอง ส่วนจะรู้ว่ามากน้อยเนี่ยดูสมดุลของร่างกายนะคะ ถ้าเรายังรู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับเลยนะ ถ่ายก็ไม่ดีเนี่ยแสดงว่าเรากินใยอาหารน้อยไป หรือถ้ามันมากเกินเราก็รู้สึกมันริดร้อนเนาะ มันก็ไม่สบายตัวนะคะ สำหรับนี่เกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารหรือว่าพืชสมุนไพรที่กินเข้าไปเนี่ย มันเป็นส่วนที่ไปกระตุ้นภูมิต้านทาน มันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละค่ะ แต่หัวใจหลักก็คือว่าหยุดพิษนะ พิษทางอารมณ์ พิษการไม่ขับถ่าย พิษของพฤติกรรมการไม่พักผ่อน ไม่รู้จักผ่อนคลาย ไม่นั่งสมาธิ ไม่นอนหลับเนาะ รวมถึงพิษจากอาหาร น้ำตาลเคมี ไขมันเทียม อาหารขยะ อาหารปรุงรส หรืออาหารเสริมที่เต็มไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ เต็มไปด้วยสารกันนู่นกันนี่เยอะแยะมากมาย เวลาเราจะกินอะไรเนี่ย เราต้องพิจารณาดูว่ามันปลอดภัยดีกับเซลล์ ก็คือว่ามันต้องไม่มีอะไรปรุงแต่งเยอะ มันต้องมาจากแบบธรรมชาติ ใกล้เคียงธรรมชาติ หรือออร์แกนิกลักษณะแบบนี้นะคะ นั่นแหละ ก็สำหรับใครที่รู้สึกกังวลใจเยอะๆๆๆมากๆ แล้วต้องการจะเร่งด่วน คือเนี่ยจะบอกแบบนี้ การที่เรากินวิตามินซีเนาะ หรือว่าการที่เรากินสารสกัดผักพืชเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้เป็นภูมิบกพร่อง ภูมิไวเกิน ภูมิเพี้ยน เราก็กินปกติได้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ภูมิบกพร่อง ภูมิไวเกิน ภูมิเพี้ยน แล้วเรากังวลว่าโอ้ยมันจะทันไหมในช่วงสถานการณ์ที่มีเชื้ออย่างเงี้ยแนะนำให้ใช้ตัวที่ไปเพิ่มภูมิต้านทานแบบเพิ่มประสิทธิภาพภูมิต้านทานแบบรัดสั้นเร่งด่วนโดยตรงเลยนั่นก็คือยัวเบต้ากลูแคนนะคะ เพราะว่าคำว่ากระตุ้นภูมิต้านทานกับเพิ่มประสิทธิภาพของภูมิต้านทานเนี่ยมันจะต่างกัน การกระตุ้นเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเนาะ แต่การไปเพิ่มประสิทธิภาพของภูมิต้านทานเนี่ยมันสามารถทำได้เห็นผลไวรวดเร็วยกตัวอย่างสมมติเราเป็นหวัดไอจามคัดจมูกน้ำมูกไหลเรากินวิตามินซีอัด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  มันยังไม่หายไปภายในวันนั้นนะแต่ว่าถ้าเราอัดเบต้ากลูแคนเนี่ยภายในวันนั้นเนี่ยน้ำมูกเราจะหยุดไหลเลยค่ะเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า เบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะมีรหัสที่เป็นเหมือนกุญแจเนาะไปไขตัวเซลล์แมคโครฟาจคือเม็ดเลือดขาวเพื่อที่จะส่งตรงสารอาหารไปเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายเลยโดยเฉพาะช่วงนี้ เซลล์แมคโครฟาจอยู่ในทุกๆระบบนะคะโดยเฉพาะระบบของปอดเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ ภูมิต้านทานต้องเพิ่มภูมิต้านทานแบบนี้ถ้าเรากินสารสกัดยัวเบต้ากลูแคนนะอย่างน้อยๆคนปกติเนี่ยต้องทานวันละ2แคปซูลเหตุผลที่ต้องทานเพราะว่าร่างกายมันมีหลายระบบเนาะอย่างบางทีเรากินเข้าไป2แคปซูลเนี่ยมันได้แค่ระบบปอดก็หมดไปแล้วนะคะร่างกายมีระบบตับระบบเลือดระบบน้ำเหลือง 11 ระบบอะถ้าเรากินให้เพียงพอก็คือกินตามน้ำหนักของร่างกายแล้วมันจะชัวร์เพราะว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือลงทุนกับร่างกายนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าทุกคนกินแบบ ว่ากินอาหารปลอดภัยอยู่แล้วเป็นคนอารมณ์ดีร่างกายไม่ได้มีปัญหาก็สามารถที่จะใช้หลักการอาหารปลอดภัยอารมณ์ดีการขับถ่ายดีแล้วก็อย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญที่สุดหยุดพิษระบายพิษ แล้วอยากจะเติมสารอาหารนี่ก็จะแนะนำยัวเบต้ากลูแคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะวางจิตวางใจตั้งจิตตั้งใจให้เป็นคนอารมณ์ดีไร้กังวลอารมณ์ที่ดีนะอารมณ์ที่รู้สึกไม่กังวลไม่กลัวแต่ไม่ประมาทอารมณ์เนี้ยอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้ค่ะขอให้ภูมิต้านทานแข็งแรงทุกคนนะคะหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราค่ะบ๊ายบาย